คลิปนี้ขอพูดเรื่องของคำว่าอุปการะสักหน่อย ไทยใหญ่ต้องแยกให้ออกนะ ว่าการที่จะให้แม่ดำอุปการะทั้งรูรังกบฏของพวกเราเนี่ยเป็นไปได้ไหม ไม่ว่าจะไทยใหญ่เองหรือประชาชนที่อาศัยพำนักตรงถนนสาธุประดิษฐ์ก็ดีแถวบ้านแม่ดำเอง ก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าแม่ดำมีสภาพไหน ภาพมันตำตาตำใจกันอยู่แล้ว ไม่พอใจกันอีกหรอ ไทยใหญ่ทำไม่ถูก อยู่แล้วคือผิดแต่ต้น ซ้ำยังสิงอยู่ที่บ้านที่มีปัญหานี้มาตลอดหลายปีนี้ และพยายามยัดเยียดลูกหลานของตัวเองให้แม่ดำรับผิดชอบ แบบนี้ทำถูกไหม ผิดอยู่แล้ว ยิ่งผิดซ้ำซากก็คืออยากครอบครองบ้านที่มีปัญหาทั้งหลัง เป็นของรูรังกบฏของตัวเอง มีหน้าโง่ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองที่ไหนบ้างเขาจะให้รูรังกบฏที่ไม่มีวินัยทั้งของตัวเองและส่วนรวม แบบนี้ เขาจะยกให้พวกมึงฟรีๆแบบนี้หรอก มันไม่มี ยิ่งกระทำย่ำยีบ้านเมืองที่พวกมึงซุกหัวนอนแบบนี้ด้วย แม่ดำจะยกตัวอย่างให้มึงฟังนะ แล้วกล่าวถึงคำว่าการอุปการะแบบไหน เป็นแบบที่ถูกต้อง ก็อย่างเคสล่าสุดนี่ไง พี่ก้องห้วยไร่ ได้รับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอุปการะ เนื่องจากสูญเสียพ่อจากเหตุการณ์ตึกถล่ม ด้วยความเต็มใจที่จะรับ นี่สิเป็นการอุปการะที่ถูกต้อง ไม่ใช่เอะอะ อยากจะยัดเยียด บีบบังคับให้ต้องรับ แบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ไม่หวังหรอกว่าให้ต้องเข้าใจหรือคิดเป็น เพราะถ้าเข้าใจและคิดเป็น มันก็จะเข้าใจและคิดเป็นมานานแล้ว